ซาลาห์ที่ยังอันตราย เกมเดือดชี้ชะตา ลิเวอร์พูล แมนซิตี้ ถึงแม้ว่าในฤดูกาลนี้ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์จะทำประตูและแอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกให้กับลิเวอร์พูลลดลงได้อย่างชัดเจนเมื่อเทียบกับฤดูกาลก่อน ที่ยิงไปได้ถึง 29 ประตูกับ 18 แอสซิสต์ เมื่อผ่านโปรแกรมนัดที่ 24 ในฤดูกาลนี้ครับ ตัวเขากลับยิงได้แค่ 4 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์เท่านั้น อย่างไรก็ตาม บริบทเกมนัดที่ 25 ยกระดับความสำคัญขึ้นทันที เมื่อลิเวอร์พูลต้องเปิดบ้านต้อนรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมที่ต่างฝ่ายต่างต้องการ 3 แต้ม โดยฝั่งเรือใบสีฟ้าครับพยายามรักษาเส้นทางการลุ้นแชมป์ ส่วนหงส์แดงต้องการแต้มเพื่อหวังพื้นที่ยุโรปในฤดูกาลหน้า สิ่งที่ทำให้ชื่อของซาลาห์กลับมาอยู่ในสปอตไลท์ไม่ใช่ฟอร์มปัจจุบัน แต่เพราะเจ้าตัวมักสร้างความเสียหายให้ซิตี้ได้เสมอ หากมองเฉพาะเกมพรีเมียร์ลีกครับซาลาห์ยิงใส่แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ถึง 9 ลูกกับอีก 6 แอสซิสต์ โดยในบรรดาคู่แข่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับซาลาห์คือคนที่มีส่วนร่วมกับประตูมากที่สุด เป็นการยืนยันว่าแนวรับของทีมเรือใบไม่เคยรับมือเขาได้อย่างง่ายดาย ดังนั้นแม้ช่วงหลังซาลาห์จะไม่ได้ยิงถี่เหมือนเดิม แต่เกมใหญ่คือเวทีที่เขามักจะปล่อยของได้อย่างถูกจังหวะ แอนฟิลด์ในค่ำคืนสำคัญอาจไม่ต้องการฟอร์มพีคยาวนาน แค่หนึ่งจังหวะที่เฉียบคม ก็เพียงพอที่จะเปลี่ยนทิศทางของฤดูกาลและทำให้ชื่อของซาลาห์กลับมาเป็นตัวแปรชี้ขาดอีกครั้ง